มีเรื่องชาดกพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นโคนามว่านันทิวิสารสมบูรณ์ด้วยเรี่ยวแรงกำลังฟังคำพูดของเจ้าของที่กล่าวไม่ถนอมน้ำใจตนจึงไม่ยอมลากเกวียนเป็นเหตุให้เจ้าของเสียพนันต่อภายหลังเจ้าของว่ากล่าวกับโคนันทิวิสารนั้นด้วยถ้อยคำเครื่องรักษาน้ำใจจึงลากเกวียนแม้ตั้งร้อยเล่มที่ผูกติดกันไปได้ในคราวเดียวทำเจ้าของให้ชนะพนันได้ดังตัวอย่างที่ยกมานี้ท่านชี้ให้เห็นความสำคัญของคำพูดถ้ารู้จักใช้คำพูดให้ดีให้ถูกต้องการงานที่ตัวปรารถนาก็สำเร็จได้ทั้งยังรักษาน้ำใจของคนทำงานไว้ได้อีกด้วยไม่มีข้อเสียเลยสมดังพุทธคาถาภาษิตว่าบุคคลควรพูดแต่คำที่น่าพอใจเท่านั้นไม่ควรพูดคำที่ไม่น่าพอใจในการใดๆเมื่อพราหมณ์พูดคำที่น่าพอใจโคนันทวิสารได้ลากสัมภาระอันหนักได้ท่านผู้รู้ทั้งหลายให้ความสำคัญกับคำพูดคนผู้เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำในการประกอบกิจการงานทั้งปวงพึงใส่ใจให้ดีคำพูดใดเป็นเครื่องรักษาน้ำใจของกันและกันไว้ได้ควรพูดคำพูดใดเป็นเหตุทำลายน้ำใจของกันและกันให้เสียไปพึงสำรวมระวัง